ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ อย่างที่หลายคนทราบนะครับ ผมว่าตอนนี้นะครับ มี patch 2.0 มาในวันที่ 8 เดือนมกราคมปี 2564 แต่กระทั่งนี้ทั้งนั้นนะครับผมทาง Riot นะครับ ได้ทำการเปิด live stream วันเปิดฤดูกาลของปี 2021 เมื่อตอน 4 ทุ่มของวันที่ 8 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งภายใน live stream นะครับผมก็มีข้อมูลมากมายนะครับ มีการเปิดตัวแอนิเมชันของตัว Ruined King เป็นแชมเปี้ยนใหม่ของเกม League of Legends นะครับผมแล้วก็มีอะไรระบบมากมายเต็มไปหมดเลยครับ แต่วันนี้นะครับที่ผมจะมาพูดกันก็คือจะมาสรุปว่าตอนนี้นะครับในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างในปี 2021 เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่แรกจนถึงจบเลยนะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift เกริ่นมาก่อนนะครับผู้พัฒนาเนี่ยต้องการที่จะรักษาสิ่งต่างๆไว้นะครับเอกลักษณ์ต่างๆ ในเกมที่เคยมีในเกม League of Legends เนี่ยจะถูกนำมาปรับใช้สำหรับเกม League of Legends Wild Rift ในเวอร์ชั่นของมือถือนั่นเอง โดยจะต้องขึ้นอยู่กับความสมดุลและความสมเหตุสมผลนะครับ โดยต่อไปนะครับจะเป็นการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับแผนการเปิดตัวของเกมในช่วง Open Beta ที่กำลังจะถึงนี้ อันดับแรกนะครับผมผู้พัฒนานะครับได้ทำการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเริ่มเปิดบริการของอเมริกานะครับในเดือนมีนาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็คือในสุดท้ายว่าเซิร์ฟ NA นะครับผมก็เตรียมตัวที่จะเปิดให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ในช่วง Open Beta โดยผู้พัฒนานะครับผมได้เล็งเห็นความสำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือ หลายๆคนนะครับผมก็เล่นเกมนี้กับเพื่อนนะครับแล้วก็ต้องการที่จะได้รับทีม comp หรือว่าได้รับแชมเปี้ยนใหม่ๆ ได้เร็วๆขึ้นนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็มี main มาจากในเวอร์ชั่นของ PC ใช่ไหมล่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ตัวละครบางตัวจริงๆ สมมุติว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเล่นตัวละครป่านั่นนู่นนี่นะครับแต่เพื่อนของเราเนี่ยดันเล่นยาสุโอะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเล่นพวก Y หรือว่าจะเป็นตัวของมอร์ไฟนะครับผมในการซื้อตัวละครแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับดังนั้นนะครับผู้พัฒนานะครับได้เล็งเห็นถึงปัญหาส่วนนี้ และได้ทำการบอกไปว่าจะพยายามให้ผู้เล่นนะครับได้รับแชมเปี้ยนใหม่ๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเร็วขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าไม่แน่นะครับผู้พัฒนาอาจจะมีการเพิ่มตัวค่าเงินนะฮะมีของรางวัลให้ค่าเงินได้มากยิ่งขึ้น ได้ Blue Mode เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการลดราคาของแชมเปี้ยนก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป หรืออาจจะมาเป็นแนวกิจกรรมแลกฟรีแชมเปี้ยนอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งที่สำคัญนะครับผู้พัฒนาได้กล่าวไว้ว่าจะทำการอัปเดตข้อมูลส่วนนี้ในเวลาเร็วๆนี้นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตส่วนของการให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับแชมเปี้ยนใหม่ๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเร็วๆนี้นะครับทีนี้นะครับผมผู้พัฒนาได้ออกมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อแชมเปี้ยนหลายคนนะครับผมก็คงรอแชมเปี้ยนหลายๆตัวใช่ไหมครับแต่ว่าที่เราคาดไม่ถึงนะครับก็มีการเปิดตัวแชมเปี้ยนอีก 2 ตัว และมีการ rework แชมเปี้ยน1ตัว ซึ่งพัฒนานะครับผมก็ได้ยกตัวอย่างนะครับอย่าง Twisted Fate นะครับที่เป็นตัวละครที่ผู้พัฒนาชอบเล่นอย่างมากเลยนะครับโดยเงื่อนไขหลักนะครับผมสำหรับแชมเปี้ยนที่จะเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นะครับจะต้องเป็นตัวละครที่เพิ่มมิติในการเล่นให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำการขยาย gameplay และธีมของการเล่นเกมที่ยังขาดอยู่ ถ้าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็คือผู้พัฒนาเนี่ยต้องการจะเพิ่มตัวละครแชมเปี้ยนแก้ทางนั่นเองนะครับหรือว่า playstyle ที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับตอนนี้ดาเรียสเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมที่อยู่ในเลนของโซโล่และมีตัวละครที่โจมตีระยะไกลที่สามารถต่อกรกับตัวของดาเรียสเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะครับผมซึ่งผู้พัฒนานะครับก็ทำการเพิ่มแชมเปี้ยนที่โจมตีระยะไกลเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift แต่ว่าสามารถนำไปยืนเป็นเลนโซโล่หลักได้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นตัวของเคนเนนและตัวของตีโมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการอุดรอยรั่วนะครับโดยการเพิ่มการแก้ทางของแชมเปี้ยนแต่ละตัวเข้าไป จึงทำให้เกม League of Legends Wild Rift มีมิติการเล่นที่มากยิ่งขึ้นนะครับมีแชมเปี้ยนที่สามารถแก้ทางกันได้ และมี playstyle ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักในการตัดสินใจเลยว่าจะรับแชมเปี้ยนตัวไหนเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นะครับซึ่งเป้าหมายของผู้พัฒนานะครับผมคือต้องการจะเพิ่มแชมเปี้ยนเข้ามาในเกมเดือนละ 2 ตัวโดยประมาณนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับผมระบบแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในเกม League of Legends ในปี 2009 ที่ผ่านมา ซึ่งผู้พัฒนานะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองมากๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับแชมเปี้ยนใหม่กันดีกว่าแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่มมาตัวแรกนะครับนั่นก็คือ katarina นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่มี skill play สูงมากๆนะครับผมต้องทำการใช้ความชำนาญในการเล่นอย่างสูงเลยทีเดียว โดย katarina นะครับเป็นแชมเปี้ยน assassin mid lane ที่โหดมากๆนะครับและจากในคลิปนะครับตัวผู้พัฒนาเองเนี่ยก็ให้เห็นศักยภาพการเล่นของตัว katarina แต่ตัว katarina นะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือ ultimate ของตัว katarina ครับสามารถเดินแล้วใช้งานได้ด้วย ซึ่งผู้พัฒนานะครับผมได้ออกมาแก้ตัวแก้ต่างนะครับผมว่าการที่มันต้องเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีนะครับผมผู้เล่นเนี่ยกด ulti ไปแล้วนะครับแล้วมันจำเป็นต้องยืนนิ่งๆ ซึ่งการยืนนิ่งๆนะครับผมบางครั้งผู้เล่นอาจจะมือลั่นไปโดนจอยสติ๊กได้ ดังนั้นผู้พัฒนานะครับเลยทำการแก้ไขปัญหาส่วนนี้ โดยการที่ผู้พัฒนาเนี่ยทำการเปลี่ยน mechanic ของตัว skill ultimate ไปนั่นก็คือ Death Lotus นะครับผมจะเป็นการปล่อยมีดดาบออกมา แต่ว่าสามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ความเคลื่อนไหวนะครับไม่ได้เร็วเวอร์วังอะไรนะครับผมก็เคลื่อนไหวแบบช้าๆนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบมือลั่น แล้วก็ยังได้ประโยชน์ก็คือสามารถเดินตาม damage ได้อีกนิดหน่อยถ้าในกรณีที่เพื่อนของเราเนี่ยมี CC มารองรับนะครับซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับระบบของจอยสติ๊กมากๆ เพราะว่าใน patch หน้านี้นะครับในเกม Wildrift จะไม่ใช่เกม Wildrift ต่อไปครับแต่มันจะเป็น Wildrift เพราะว่าตอนนี้นะครับแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือตัวแรมมัสสุดยอดแชมเปี้ยนจอมกลิ้งของเรานะครับ โดยความสามารถของตัวของแรมมัสเนี่ยก็แตกต่างออกไปจากเวอร์ชัน PC และมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้สามารถคุม control ได้ง่ายขึ้นนะครับรายละเอียด skill ต่างๆนะครับผมก็ง่ายๆนะครับ passive ตอนนี้ถ้าเกิดว่าตัวของแรมมัสไม่โดนโจมตี จะทำให้แรมมัสเนี่ยได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าไม่อยู่ใน fight ไม่โดนโจมตีไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะครับตัวแรมมัสเนี่ยก็จะได้รับ movement speed แบบถาวรเลยนะครับและอย่างที่บอกครับว่าผู้พัฒนาเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ joystick เป็นอย่างมาก นั่นทำให้ตัวของแรมมัสเนี่ยสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญนะครับตัวแรมมัสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวของ skill Ultimate ก็คือ Soaring Slam ซึ่ง skill นี้นะครับจะทำให้ตัวของแรมมัสนะครับกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วลงมาหาศัตรูนะครับโดยขนาดของการสั่นสะเทือนนะครับจะขึ้นอยู่กับว่าเรากดใช้ skill Powerball เนี่ยได้เร็วแค่ไหนยิ่งเร็วมากนะครับยิ่งกว้างมากนั่นเอง ซึ่ง skill นี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่สามารถเปิด fight ได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับผมมาถึงแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายนะครับที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือตัวของดรมอนโดดรมอนโดไม่ได้มีการเพิ่มเข้ามาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วใน Wildrift แต่ว่าการที่ผู้พัฒนาพูดขึ้นมานะครับผมเพราะว่าในช่วงแรกของการ live stream ครับดรมอนโดได้มีแผนในการเตรียม rework แล้วเรียบร้อยนะครับดังนั้นใน Wildrift ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตาม League of Legends เวอร์ชัน PC ด้วยนะครับด้วยนะแต่ผู้พัฒนานะครับได้บอกไว้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็จริงนะครับแต่แผนนี้ถูกวางไว้ในช่วงปลายปี ดังนั้นนะครับช่วงปลายปีนี้ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เล่นดรมอนโดในเวอร์ชันการ rework ก็เป็นไปได้ครับทีนี้นะครับผู้พัฒนานะครับก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ gameplay ในส่วนของ gameplay นะครับผู้พัฒนาได้ทำการบอกไว้ชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยกำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของไอเทมในตัวเกมนะครับยกตัวอย่างใน PC นะครับผมที่ทุกคนเห็นกันอยู่อย่างชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติ ability power นั่นนู่นนี่ครับเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวของ ability haste แทนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบรวมถึงรูปลักษณ์ต่างๆ ความสามารถต่างๆ เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับในเวอร์ชันของเกม PC แต่ปรากฏว่าใน Wildrift เนี่ยผู้พัฒนาก็สนใจในระบบนี้มากๆ แต่ปรากฏว่าทำไปทำมานะครับวางแผนไว้ดิบดี ผู้พัฒนาก็ยังไม่พร้อมนะครับที่จะทำซึ่งในระหว่างนี้นะครับผมผู้พัฒนาเนี่ยก็กำลังดูตัวเลือกนะครับผมว่าในไอเทมปัจจุบันนี้มีอะไรที่สามารถแก้ไขได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นไอเทมกดใช้ไอเทมการใช้งานนะครับผมซึ่งผู้พัฒนาได้ทำการสัญญาไว้เลยว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถคาดหวังได้เลยนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับไอเทมเพราะว่าทางผู้พัฒนาจะทำการขยายไอเทมแล้วก็ดูแลเรื่องไอเทมไปตลอดทั้งปีเลยนะครับรวมถึงจะหาวิธีการเล่นแบบใหม่นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผู้พัฒนาได้ทำการบอกชัดเจนเลยว่าจะมีการเล่นเพิ่มเติม ผู้พัฒนาเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นมานั่นก็คือโหมด All Random All Mid หรือว่าโหมด ARAM ที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันอย่างดีนะครับและระบบจัดอันดับนะครับตอนนี้ก็กำลังจะมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือผู้พัฒนาบอกว่ามาอย่างเร็วๆนี้แน่นอน ซึ่งผู้พัฒนานะครับผมได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันและระบบ gameplay ภายในเป็นอย่างมากนะฮะซึ่งตอนนี้ระบบที่ถูกพัฒนาและกำลังพิจารณากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีตัวอย่างเช่นระบบตอบสนอง ping นะครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะลิ้มลองไปแล้วในเกม มันจะเป็นการกด ping นะครับแล้วเราสามารถกดตอบรับได้ว่าเฮ้ยเรารับรู้แล้วนะอะไรแบบนี้นะครับนี่คือระบบส่วนหนึ่ง แต่ระบบที่หลายคนและผู้พัฒนารับทราบแล้วนะครับที่ต้องการที่จะให้ผู้พัฒนาทำการพัฒนาแล้วใส่มาในเกม League of Legends Wild Rift สักทีนั่นก็คือระบบของการเลือกตำแหน่ง ซึ่งตอนนี้นะครับผู้พัฒนาออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่า ตอนนี้ระบบนี้กำลังอยู่ในการพัฒนาและกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขปัญหาในส่วนนี้อยู่นะครับ และจะทำการอัปเดตข้อมูลส่วนนี้ในเร็วๆนี้นั่นเอง หัวข้อต่อไปนะครับก็คือหัวข้อของอีเวนต์โดยหัวข้อของอีเวนต์นะครับผมอย่างที่บอกไปว่าเกม League of Legends และ League of Legends Wild Rift เนี่ยมีการเกี่ยวเนื่องกันอย่างแยบยลนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมผู้พัฒนาได้ทำการบอกอย่างชัดเจนเลยว่าเกม League of Legends Wild Rift จะมีกิจกรรมที่รันตามเกม League of Legends ในเวอร์ชัน PC อย่างแน่นอน ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับผมที่จะมาถึงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นก็คือ Luna Beast นะครับ ซึ่งกิจกรรม Luna Beast นะครับก็มีในทั้ง PC และในเวอร์ชันของ Wildrift แต่ Wildrift นะครับผมก็คือ Wildrift จะมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นมานั่นก็คือ เพื่อเป็นการฉลองในกิจกรรมของ Luna Beast นะครับ Miss Fortune จะเข้ามาร่วมกับกิจกรรมนี้ด้วย และที่สำคัญนะครับ Miss Fortune จะได้ skin ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งครั้งก็คือ Miss Fortune จะได้ skin ที่เป็นเฉพาะของเกม League of Legends Wild Rift เท่านั้นนะครับในเวอร์ชัน PC จะไม่มี ดังนั้นนะครับผมใครก็ตามนะฮะที่อยากได้ตัว skin Limited นะครับผมหรือว่าเล่น League of Legends Wild Rift อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่รู้สึกฟินมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเวอร์ชัน PC มีแบบนี้มาบ้าง ก็อย่าร้องกันนะครับ และในต้นปีนี้นะครับผมผู้พัฒนาก็ยังพูดชัดเจนเลยว่าจะมีการปล่อย skin ใหม่ทยอยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผู้เล่นอย่างเรานะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจเสียเงินแน่นอนเลยครับ ทีนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแผนการอีเวนต์ตลอดทั้งปีนี้ โดยเริ่มมาที่ผู้พัฒนานะครับเล็งไปถึงอีเวนต์ของทากรและเกาะของ Shadow Isles และที่สำคัญครับผู้พัฒนาออกมาพูดเองเลยครับผมว่าตอนนี้นะฮะผู้พัฒนาเนี่ยต้องการที่จะสร้าง skin ชุดของ Wild Rift เป็นครั้งแรก ซึ่งในรูปนะครับจะเป็นรูปของพิพิธภัณฑ์ใน Piltover และมีการเปรยออกมาสั้นๆนะครับผมว่าหลังจากที่จบกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์นี้แล้วนะครับจะมีการต่อสู้ของแชมเปี้ยนสุดร้ายกาจ2ตัวในลีกและจะประเจิญหน้ากันและตัดสินกันให้จบไปเลยนะครับคำถามถามว่าเป็นแชมเปี้ยนตัวไหนครับที่ตีกันตอนนี้ ถ้าเป็นตัวของยาสุโอะกับโยเน่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับดังนั้นนะครับผมถ้าจะให้เดาแล้วนะครับตอนนี้มีตัวละครที่ตีกันจริงๆเนี่ยมีตามนี้เลยนะครับนั่นก็คือคาซิกตีกับเลนกากาเลนกับไซลัสลีโอนาตีกับไดอาน่าและประเด็นคือมันอยู่ในทากรซะด้วยนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นอีเวนต์ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับอาเซียกับเซลัสคาสดินกับมาซาฮาหรือจะเป็นคู่ปรับตลอดกาลอย่างมิดฟอร์จูนและแก๊งแพงนะครับถ้าเราพูดตามนี้นะครับถ้ามีแชมเปี้ยนตัวไหนที่เข้ามาจริงๆจะกลายเป็นแชมเปี้ยนตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift เลยนะครับก็ต้องรอดูกันครับผมว่าจะเป็นแชมเปี้ยนคู่กัดคู่ไหนนะครับแล้วต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอนิเมชันสั้นนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการผจญภัยของเหล่าโยโดน้อยต่างๆก็ต้องรอดูกันว่ากิจกรรมนี้จะเปิดให้ทำเมื่อไหร่นะครับอาจจะเปิดให้ทำตอนนี้ตอนที่คลิปลงมาแล้วก็เป็นไปได้นะครับซึ่งใครนะครับผมที่อยากดูความน่ารักของเหล่าโยโดเนี่ยก็สามารถดูในช่องหลักของเกม League of Legends ได้เลยนะครับซึ่งจากกิจกรรมนี้นะครับผมจะทำให้แชมเปี้ยนถูกเปิดตัวพร้อมกันทันทีถึง 5 ตัวละครด้วยกันนั่นก็คือทีโม ทริสตาน่า ลูลู คอกิ และเคนเนนนะครับสำคัญนะครับ ซึ่งจะเปิดตัวใน League of Legends Wild Rift ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับผมที่อยากรู้เนื้อเรื่องนอกเหนือจากนี้เกี่ยวกับเรื่องของโยโดต่างๆ ว่าจะไปจบที่ไหนจะไปป่วนกันที่ไหนต่อนะครับ ก็สามารถไปเล่นในเกม Legends of Runeterra ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเนื้อเรื่องพร้อมกับไปเล่นเกมอื่นในทีเดียวเลยนะครับ ในทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เป็นของเกม League of Legends Wild Rift นะครับ ข้อมูลแน่นขนาดนี้นะครับผมผู้เล่นทุกคนก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับกับกิจกรรมของเหล่าโยโดที่จะมาบุกในเกม League of Legends Wild Rift ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เติมความอยากของเราเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยรู้สึกปลื้มปริ่มมากกับตัวละครที่หลาย ๆ ตัวที่เราเป็น main นะครับได้เข้ามาอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift สักทีไงนะครับผมทุกท่านก็รอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมอีกแน่นอนเลยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift ต้องช่อง Jinzwaru เท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับทุกๆ คนที่เข้ามาดู live stream พร้อมกันในช่อง Jinzwaru นะครับผมมากกว่า 700 คนเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยกันแชร์คลิปแชร์ข่าวของช่อง Jinzwaru ให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกม League of Legends Wild Rift ให้ทุกคนทราบนะครับขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสวัสดีขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า